มันแลนิ่งๆ ถ้ามันเป็นปลา ปลาเหยื่อเดี๋ยวก็ต้องปล่อย น่าจะเป็นปลาเหยื่อเปล่า นะฮะ พามาชมบรรยากาศหลังบ้านหน่อย นี่นะ เนี่ยถ้าร้อนๆผมนอนตรงนี้เลยเนี่ย เห็นไหมฮะ นอนหลังบ้านนะครับ คือตรงนี้ก็ยังเป็นนาข้าวนะครับ แล้วตรงนี้มันน้ำมันท่วมเนาะ เวลาฝนตก น้ำไม่น้อยเนาะ ดู ทั้งหอยทั้งปูนะครับ ทั้งปลาอ่ะ จัดหนักไปเลย เดี๋ยวรอมันเดือดนะ เดี๋ยวผมชิมก่อน เฮ้ย มันชิมไม่ได้ดิ <laughs> ท้องจะเสียเปล่าวะ มาชิมน้ำก่อน แต่ว่าไอ้หน่อหน่อไม้ดองเนี่ยผมต้มไปรอบนึงแล้วนะ บีบน้ำทิ้งแล้ว หือ สุดยอดเลย สุดยอดเลย สวัสดียามเช้าครับ ผมมันนอกอยู่ในเมืองนะครับ อ่าวันนี้ก็ไปอีกวันหยุดหนึ่งนะ ก็มาไล่ดู เบ็ด ที่สวนสานะครับ ก็ ที่ปักไว้เนาะ ทั้งเป็ดกบเป็นอะไร ไม่มีเลยหมดนะครับ ก็เลย มานั่งตกปลาเล่นๆนะ วันนี้เนาะไม่รู้จะทำอะไรแล้วเพราะได้พักผ่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจจะตก ตกปลาหาหอย วันนี้อยากจะได้หาหอยเหลือเกิน ไม่ได้หานานแล้วนะหอย ครับ แต่ ไม่จิ้มมันจะเป็นปลาใหญ่หรือเปล่า ที่ผมเอาเบ็ดมัดใส่กิ่งไม้ผมสังเกตดูไม้มันดึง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  ว่าจะลงไปดูสักหน่อย ปักเบ็ดไอ้ตกปลาเมื่อเช้านี้ได้ปลาหมอสองตัว ได้สามนะครับ หลุดไปตัวหนึ่ง โดดออกกระชังใช่ เดี๋ยวผมจะอาจจะพายเรือไปดูนู่นก่อนว่ามันมีปลาติดหรือเปล่า เดี๋ยวพาลงไปดูด้วยกันก็ได้ครับ กล้องมันจะไม่นิ่งนะ ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันใช่ปลากินหรือเปล่า นู่น เดี๋ยวไปดูกันครับ บานทอดแหไม่ออกอย่างนี้เนาะนี่ มันแลนิ่งๆ ถ้ามันเป็นปลา ปลาเหยื่อเดี๋ยวก็ต้องปล่อย น่าจะเป็นปลาเหยื่อเปล่า อ๋อปลาเหยื่อ เดี๋ยวปล่อยไปก่อน คิดว่านะ ผม มัดไว้สองคันเมื่อวาน น่าจะเป็นปลาเหยื่อ ของปลาเหยื่อปลาเหยื่อ เดี๋ยวปล่อยครับ แหมทำให้ตกใจเพราะว่าปลาใหญ่จริง โอเคครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งกัน วันนี้อยู่สวนนะก็ได้ตกปลามาได้ สี่ตัวนะครับเนี่ยปลา เป็นปลาหมอตัวใหญ่เลยนะ สี่ตัวนะครับ แล้วก็มีหอยเชอรี่นะเนี่ยหอยเชอรี่ นะครับหอยเชอรี่แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยคือ อันนี้อันนี้เลี้ยงในบ้านเป็นหอยโข่งนะหอยโข่ง ลูกเล็ก ลูกยังเล็กนะที่จริงลูกใหญ่ลูกใหญ่เลยนะ อันนี้ผมได้หน่อไม้ดองมาจากข้างบ้านนะครับ ก็เลยว่าจะลองแกง แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาหมอนะมีสี่ตัวมีหอยเชอรี่ด้วยแล้วก็ มีปูนาด้วยนะแต่ปูนายังไม่ได้ทำอะไร ปูนา ตัวเท่าหอยโป้งมือก็มีนะครับเออนั่นแหละว่าจะมาแกงใส่ด้วย พอดีน้ำพริกไม่ต้องบอกนะคนอื่นอาจจะทำอร่อยอร่อยกว่าผมนะ วันนี้มันโขลกน้ำพริกแบบ ใส่มะใส่มะแหลบด้วยนะเนี่ยเออมีพริกพริกแห้งพริก พริก สดเนาะ แล้วก็มี หอมหัวแดงมีกระเทียม มีปลาร้าสับใส่หน่อยนึงนะครับ แค่นี้เองนะเอาเกลือใส่ด้วยแล้วเออตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ สามสามหัวนะ ก็ว่าจะลองแกงดูนะครับ ส่วน ใบแมงลักนี่ ผมไม่ได้ซื้อมาเนาะเดี๋ยวผมจะใส่โหระพาก็ได้อะ พริกผมใส่พริกอย่างนี้ด้วย หอมหัวแดงผม มีน้อยนะเดี๋ยวผมจะหั่นหอมใหญ่อย่างเงี้ย ใส่กับ น้ำแกงไปด้วย ตอนนี้น้ำน้ำพริกโขลกเสร็จแล้วเนี่ยลองชิมดูได้อร่อยเลย อืม กินคนเดียวอร่อยคนเดียว อันนี้ที่จริงปลาก็ได้ แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็มันหลุดไปก็มีหรอกนะ ก็เลยว่าเออแค่นี้ก็เพียงพอเนาะ หอยโข่งนี่จะลองเป็นลูกเลย นะ ก็คือเก็บจากบ่อในบ้านนี่นะครับ ส่วนหอยเชอรี่เนี่ยผมแกะแกะเม็ดเออแกะเอาอะไรนะ ที่เขาบอกว่าเป็น เป็นปากมันอะเป็นกระเพาะเป็นขี้มันอะเอาออกแล้ว ล้างน้ำสะอาดหมดละ ปลาหมอก็ต้องขูดคาวด้วยนะ ตอนนี้คือรอ รอไอ้นี่เอ้ยนี่นี่ปูนาปูนา ปูนา ปูนานี่ว่าเดี๋ยว จะต้องน็อกน้ำแข็งก่อน รอหน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนี่ผมจะต้มเอาน้ำทิ้งสักสักน้ำหนึ่งเนาะ ต้มทิ้งเลย รอเดือดแล้วก็เดี๋ยวมาล้างน้ำแล้วเดี๋ยวค่อย แกงใหม่ เดี๋ยวมาดู โอ้น่าจะพอเนาะเดี๋ยวผมเอา จัดการกับหน่อไม้ดอง ตอนนี้ก็ ตั้งหม้อนะครับเอาน้ำพริก ลงละลาย ในแม่น้ำเลย <laughs> นะ ตอนนี้รอเดือดรอเดือด อุ้ยหอมตะไคร้เลย เดือดเดือดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าใส่นิดนึงนะ แล้วก็ระหว่างนี้ผม จะเอา เอาน้ำแข็งมาละลายน้ำนะครับ เออ เดี๋ยวผมก็จะเอา น้องปูเนี่ย มาใส่ลงไปดูนะ เรียบร้อยนะ เห็นไหมครับ วิธีทำให้ปูสลบง่ายๆ เรียบร้อย ตัวผู้ ตัวเมียไม่น่ามีนะ ตัวเมียมีตัวหนึ่งเฮ้ย ไม่เป็นไร เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ดูดิ เรียบร้อย อย่าดราม่าผมนะอันนี้คือ การทำให้เขาสลบนะครับไม่ไม่ทรมานเขาเลยนะอันเนี้ยเขา หลับไม่รู้ตัวเองเลย แล้วผมก็จะมาทำอาหารนะ ไม่มีไม่มีไม่มีลูกนะ อ่าระหว่างนี้รอ พริกเดือดเออน้ำแกงมันเดือดนะ ตอนนี้ก็ หน่อไม้ดองก็เสร็จแล้วนะครับ จะรกๆหน่อยนะครับห้องครัวคนโสดนะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยนะครอบครัวคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ไม่ต้องไปให้เจ้าที่ที่ไหนครับ เจ้าที่ที่บ้านผมไม่กินอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวก็รอนะครับเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอา เอาปลาเอาหอยใส่ก่อนเนาะหอยนี่มันใส่เป็นลูกๆเลยนะ เฮ้ย เอานี้ใส่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใส่ลืม แม่ ลืมลืมลืมใส่หมดเนี่ยผมอะ ใส่หมดอ่ะใส่หมดเนี่ยอ่ะ ก็จะ แยกพริกออกซะหน่อย เอ้ย นะครับนี่นะฮะกับข้าวที่หามานะอันนี้เพื่อนบ้านให้มา แกงหมดได้เลย กินจนพรุ่งนี้เลยไปกินที่ทำงานเลยครับอืม เดี๋ยวรอมัน เดือดก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ ตอนนี้น้ำ ก็เดือดนะหอมมากเลยนะเมื่อกี้ผมชิมแล้วอุ้ยอร่อยอร่อยจังเลย หอยโข่งใส่ก่อนเลยเนาะ หอยโข่งไม่ใส่เป็นตัว อันนี้ลองนะไม่ต้องมาเลียนแบบผมก็ได้นะ ที่อยู่ที่ ชอบใครชอบมันเนาะ นะครับ ของกินเด้อ อย่าหาว่าบาป ส่วนปลานี่ นอนไปเลย ปลาหมอนี่มันคาวเยอะนะต้องขูดคาวดีๆนะครับขูดขูดเอามีดขูดเลยไม่ต้องกลัวมันหนังถลอก ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหอย หอยเชอรี่แกะนะฮะ หอยสดเลยแกะผมแกะสดเลยนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวส่วนปูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อีกทีนึงเดี๋ยวขอแกะขาก่อนลืมแกะขานะเนี่ยมันต้องแกะขาก่อน เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว นะต้องแกะขามันนะครับ ผมว่าผมจะแกะขามันเนาะ แล้วก็ใส่ไปทั้งกระดองเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูครับ ผมลืมไป สำหรับผมอะ นี่ ใส่เป็นตัวไปเลย เนาะ นะครับนี่ใส่หมดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวมันจะฟื้น ใส่เป็นตัวไปเลยผมอะเออ แล้วก็ กดลงน้ำหน่อย ใส่เป็นตัวเลย เออ ถึงแกงสมัยอยู่บ้านนอกเนาะ เดี๋ยวจะฟื้น เดี๋ยวรอครับ สมัยก่อนเขาจะใส่แมงเลยนะ แมง แมง นิ้วแมงอย่างแมงดาแมงอะไรน่ะนะ แกงนะมันอร่อยเลย นะเดี๋ยวรอน้ำเดือดครับเดี๋ยวใส่หน่อไม้ดอง ระหว่างรอแกงเดือดระหว่างรอแกงนะฮะ พามาชมบรรยากาศหลังบ้านหน่อย นี่นะเนี่ยถ้าร้อนๆผมนอนตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ นอนหลังบ้านนะครับ คือตรงนี้ก็ยังเป็นนาข้าวนะครับแล้วตรงนี้มันน้ำมันท่วมเนาะเวลาฝนตกเขาเลยเว้นไว้ ก็ ยังโชคดีนะครับหมู่บ้านล้อมนากล้องไม่นิ่งเนี่ยเอ้ย เจ้าของนาเขายังทำอยู่เลยนะ ตรงเนี้ยปลาโคตรเยอะเลยผมจะบอกให้นะครับ ที่เห็นขุ่นๆนี้ ตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองอ่ะมันมันเดินไปเดินมา ปลาไหลยังเยอะดูมันเดิน นะ แล้วก็ต้นอะไรเนี่ย ว่านอะไรเนี่ยที่เขาขอหวยกันอ่ะเต็มหลังบ้านผมเลย <laughs> โอ้ยลมเย็นครับกลางคืนนี่ถ้านอนหลังบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ถ้าเขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆนี่กินข้าวนี่มาถึง ในบ้านนี่เลยลมเย็นจนหนาวเลยไม่ต้องได้เปิดแอร์เลยนะฮะอยู่ที่นี่ เมื่อก่อนผมก็ตกปลาหลังบ้านน้ำท่วมอย่างนี้นะฮะ ปลาช่อนนี่ตัวยังใหญ่เลยนะครับ นก นกกวักนกกระยางนี่อย่างเยอะเลย เป็นนาฬิกาปลุกอย่างนี้เลยตอนตีห้าหกโมงนี่ควัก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 แล้วนะฮะ โอ้บรรยากาศดีนะนกกระปูดนกกระปูด ดูนก เต็มเลยนก โอ้โห ชมบรรยากาศเดี๋ยวไปดูหม้อแกงก่อน ปูสุกย่างสุกแล้ว เดี๋ยวมันจะเละเดี๋ยวมันจะเละ ชิมน้ำก่อนอันดับแรก หืม อาย ถ้าใส่หน่อไม้ดองแล้วจะเป็นไงขนาดนี้อร่อยแล้วเอาใส่ถมไปเลยครับ เออ ทำกิน แจกเขาด้วยอ่ะ นี่ ดูปูครับดูปูดูปู ใส่เป็นตัวเลยนะครับ อ่ะอยู่ง่ายกินง่ายอ่ะครัวคนบ้านนอกนะครับ น้ำน้อยไปไหมโอ้โห น้ำไม่น้อยเนาะ ดู ทั้งหอยทั้งปูนะครับ ทั้งปลาอ่ะจัดหนักไปเลย เดี๋ยวรอมันเดือดนะเดี๋ยวผมชิมก่อน เฮ้ยมันชิมไม่ได้ดิ <laughs> ท้องจะเสียเปล่าวะ มาชิมน้ำก่อน แต่ว่าไอ้หน่อหน่อไม้ดองเนี่ยผมต้มไปรอบนึงแล้วนะบีบน้ำทิ้งแล้ว หืม สุดยอดเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวรอ มันเดือดอีกแป๊บนึงเนาะ นี่นะครับอยู่ง่ายกินง่ายกินแบบนี้ไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะ คงไม่กินแบบผมมั้ง มันลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด รอมันเดือดอีกทีนึงครับ น่าจะอร่อยกว่านี้เดี๋ยวเดือดปุ๊บเดี๋ยวผมใส่ผักเลย มันไม่มีใบแมงลักนะมันผมกิน โหระพานะเออ แค่นี้หอมครับหอมมากนะเดี๋ยวรอก่อนครับ ตอนนี้ สุกแล้วนะเนี่ย ปลาจะเละแล้วนะครับ มัวแต่ชมบรรยากาศไม่ได้นะ ชมแต่สวนเนาะมาชมหลังบ้านผมบ้างดูปลา พอแล้วเมื่อกี้ผมชิม อร่อยนี่ผมใส่ต้นหอมไปด้วยอ่ะนี่ใส่เข้าไป ต้นหอมโหระพา นี่ คนคนคนเท่าหน่อยคนจะปลาเละ อันนี้ผมไม่ต้องกินโชว์นะผมทำโชว์แค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวกินเดี๋ยว รออีกแป๊บนึงตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลากิน <laughs> แต่ว่าชิมนี่ชิมนี่เพราะว่าวันนี้ปกติวันหยุดกินข้าวแค่มื้อเดียวนะแต่เช้าเลย แต่ตอนนี้ก็หิวแล้วเห็นอย่างเงี้ย ชิมก่อน โอ้โห ผมว่าอร่อยด้วยฝีมือนี่แหละผมทำ ไม่ใช่อร่อยด้วยหิวหรอก พอดีเลยนะครับพอดีเลย อ่าสุดยอด ปิดแก๊ส ปิดฝา รอมันอบอบอยู่เนี่ย อยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตง่ายๆเนาะวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ทางบ้านบ้างนะครับ เออมาอยู่บ้านเพราะว่า เพิ่งกลับมาจากสวนเหมือนกันไปหาปลามาแล้วมาทำกับข้าวเนาะเออ เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเขาจะว่าเฮ้ยบ้านนี้ไม่มีคนอยู่ <laughs> นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะ มีคนเข้ามาติดตามเยอะเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็ได้ปลามาได้หอยมานะครับแล้วก็มาทำกับข้าวนะ ก็คือเราก็ได้กินของที่มันธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็ทำจากฝีมือของเราเนี่ยโอ้สุดยอดล้ำขนาดนะ ก็มีเจ้าที่ที่นู่นก็ไม่ได้ให้เนาะให้แต่ตัวเองอันนี้ไอ้ปึ๊กนะ โอ้โหได้ ซดน้ำไปด้วยเนี่ยโอ้โหป๊อดๆเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเป็นเพื่อนกันก่อนนะ ก็ได้ชมบรรยากาศ ของบ้านแล้วก็ หลังบ้านด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ ที่ดีเหมือนกันนะครับที่สวนก็ดีนะครับ แล้วก็ที่สวนมันทำอะไรให้มันสุขใจด้วยนะเออ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว ทำหลายอย่างอยู่นะครับอยู่คนเดียวนะภารกิจมันเยอะอยู่บ้านนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับกับคลิปใหม่ๆ คนบ้านนอกอยู่เมืองนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ อ่ะตบท้ายครับว่าจะไม่กินให้ดูนะ หืม มือนะครับมือลูกทุ่ง อือหือ อร่อยครับ อร่อยจริงๆดูหน่อไม้ดอง ปูนะครับ ลองหอยเชอรี่ก่อน อร่อย อ่ะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ กับวันนี้ เนี่ยแกงอะไรไม่รู้เรียกกันเนาะ แล้วมาติดตามกันต่อนะครับขอบคุณมากนะครับ